สวัสดีครับ พบกับช่องชลวัน Fishing on Tour นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมานำเสนอวิธีการแก้ไขเสียงรอกนะครับ วันนี้มีรอกเรามีรอกมาตัวหนึ่ง นะครับ เสียง เปิดหน้ารอกดูไม่มี เนี่ยนะครับ เสียงเบามากเลย เสียงเบามาก เดี๋ยวเราจะมาแก้ ตัวนี้กันให้เสียงมันดังขึ้นนะครับเวลาปลากินเบ็ด เวลาดึงหน้ารอกเปิดนะครับเราจะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามีกาว นะ กาวร้อน แป้งอะไรก็ได้นะครับ ไขควง คัตเตอร์ คีม นะครับอันนี้คือสำคัญเลย กิ๊บ เป็นกิ๊บตัวนี้นะครับ เดี๋ยวที่เราจะเอามาตัด แล้วก็เอามาเป็นตัว เกิดเสียง นะครับ มันจะมีเป็นเหล็กข้างในเราแกะออกมาซื้อร้าน20 บาท นะครับ เหล็กที่ปัก เราจะใช้แค่ส่วนนี้นะครับ ส่วนเนี่ย เล็กๆแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาตัด เลยนะครับ เอาข้างเดียว นี่ครับ เราก็จะได้ แท่ง ยาวๆนี่มา นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหักเป็นรูปตัว L หักครึ่งเลย ประมาณครึ่งกลาง นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้คร่าวๆก่อนอันนี้วางไว้ เสร็จเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวรอกนะครับ นี่คือตัวเฟืองที่มัน มากระทบกับไอตัวกระดิ่งนะครับตัวแผ่นเหล็ก เห็นหรือเปล่านี่นะครับ มันจะมีตัวเล็กๆที่เป็นมีสปริง เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยกระดิ่งมันก็จะไปชนกับเฟือง ตัวนี้ นี่เฟืองตัวนี้มันก็จะทำให้เกิดเสียงทีนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยมันเล็ก สปริงมันยืดเดี๋ยวเราแต่งใหม่เราทำใหม่ เรามาดูกันครับ นี่ครับเดี๋ยวพอเราได้ แผ่นเหล็กตัว L เสร็จแล้วเราก็ทาบ เข้าไปนี้แล้วก็เอา ผ้าเทปแปะ นะครับแต่ของเก่าเนี่ยของเก่าเรายังไม่เอาออกนะครับยังคงเอาไว้อยู่ นะครับเพราะว่าเราจะได้กะได้ว่าตัวเนี้ยมันอยู่ประมาณไหน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งติดกาวเอาเทปใสแปะไว้ก่อน แล้วก็มาลอง อีกอย่างนะครับ เวลาติดนะครับให้ติดทางหางเนี่ยไปทางซ้ายมือถ้าเราหงายตัวรอกอย่างนี้นะครับ ให้ติดทางหางไปซ้ายมือเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะย้อนทาง เห็นไหมเอ่ย นะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงกันฟังเสียงกัน นี่ครับเสียงดังขึ้น แต่ดีจัง ครับเสร็จแล้วก็พอเรารู้แล้วตำแหน่งได้แล้วโอเคแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำการ ติดกาว ติดกาวก็คือเดี๋ยวเราเอาผ้าเทปต้องแกะผ้าเทปออกด้วยนะครับ แกะทีละครึ่ง นี่ครับทำเสร็จแล้วครับเสียง ลั่นๆเลยครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ชลวัน Fishing on Tour ด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้าเราจะมีคลิป ตกปลาหมายเด็ดๆในจังหวัดให้ชมกันครับขอบคุณครับ